สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันในเรื่องที่เอ่อหลาย ๆ ธุรกิจอาจจะยังมีคำถามกันอยู่นะครับ เรื่องการเลิกจ้างแรงงานต่างด้าวในประเทศไทยนี่แหละครับ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมารวมถึงข้อสงสัยต่าง ๆ วันนี้เราจะมาเคลียร์กันให้ชัด ๆ ครับ ทั้งสิทธิ์ของลูกจ้าง แล้วก็หน้าที่นายจ้าง เพื่อให้มันถูกต้องตามกฎหมาย ลดปัญหาต่าง ๆ นะครับ อาจจะเคยได้ยินนะครับบางทีมีคนพูดว่า เอ๊ะเขาเป็นต่างด้าว ฟ้องเราไม่ได้หรอก หรือแบบทำไมต้องจ่ายอะไร แค่เลิกจ้างเองอะไรแบบนี้ ซึ่งเอ่อความเข้าใจแบบนี้จริง ๆ แล้วมันมันเสี่ยงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนเลยนะคะ คือแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในไทย แบบถูกกฎหมาย มี work permit มี Visa เรียบร้อย ไม่ว่าจะมาจากเมียนมา ลาว กัมพูชา หรือชาติไหน ๆ ก็ตามนะคะ กฎหมายแรงงานของไทยเราเนี่ย คุ้มครองเอ่อเท่าเทียมกับคนไทยทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อเท่าเทียมเลยเหรอครับ แปลว่าไอ้ความคิดที่ว่า เฮ้ย ต่างด้าวไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไร อันนี้คือผิดเลย
ผิดเต็มๆเลยค่ะ เขามีสิทธิ์เต็มที่เลยนะคะ ที่จะไปร้องเรียนหน่วยงานรัฐ หรือว่าจะยื่นฟ้องศาลแรงงานก็ได้ ถ้าเขารู้สึกว่าการเลิกจ้างเนี่ยมันไม่โอเค ไม่เป็นธรรมหรือว่าได้ในสิ่งที่กฎหมายกำหนดค่ะ
ครับครับ และจุดไหนครับที่มักจะพลาดกันบ่อยๆครับ ลองนึกภาพนายจ้างอาจจะแบบไม่พอใจก็บอกเลิกจ้างเลยปากเปล่าทันที โดยที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเตือน ไม่เคยมีเอกสารอะไรเลย
อ่า อันนั้นคือเสี่ยงสูงมากเลยค่ะ หลักการสำคัญเลยนะคะ คือถ้าจะเลิกจ้างเพราะเหตุผลเรื่องเออประสิทธิภาพการทำงาน หรือว่าทำผิดวินัย แต่เป็นความผิดที่มันมันไม่ได้ร้ายแรงถึงขั้นที่กฎหมายบอกว่าเลิกจ้างได้เลยทันทีนะคะ ควรจะต้องมีกระบวนการเตือนก่อนค่ะ ต้องเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยนะคะ อย่างน้อยก็สัก หนึ่งถึงสอง ครั้ง
เพื่อให้โอกาสเขาปรับปรุงตัว
ใช่ค่ะ ให้โอกาสปรับปรุงตัวแล้วเราก็ต้องมีหลักฐานการเตือนนั้นด้วยนะคะ
การเตือนนี่เอ่อแค่ยื่นเอกสารให้เขาเซ็นนี่พอไหมครับ หรือต้องชัวร์ว่าเขาเข้าใจจริง ๆ ยิ่งถ้าแบบมีประเด็นเรื่องภาษาเข้ามาเกี่ยวด้วย
คำถามดีมากค่ะ การสื่อสารสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เอกสารเตือนเนี่ยต้องระบุให้ชัดเจนเลยว่าผิดอะไร หรือบกพร่องตรงไหน แล้วก็ควรนะคะ ควรจะมีฉบับแปลในภาษาที่เขาเข้าใจด้วยค่ะ
อ๋อครับ
เพราะแค่เซ็นรับทราบอย่างเดียว บางทีถ้าเกิดมีเรื่องขึ้นมาอาจจะยังไม่พอพิสูจน์ว่าเขาเข้าใจจริง ๆ ค่ะ เราต้องแสดงให้เห็นว่าเราพยายามสื่อสารเต็มที่แล้ว ถ้าไม่มีกระบวนการตรงนี้ หรือหลักฐานมันไม่แน่นพอเนี่ยศาลท่านอาจจะมองว่าเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมได้ค่ะ
แล้วถ้าถ้าศาลมองว่าไม่เป็นธรรม ผลที่ตามมาคืออะไรครับ มันแค่จ่ายค่าชดเชยตามอายุงานปกติ หรือว่ามีอะไรมากกว่านั้นครับ
มีมากกว่านั้นค่ะ ต้องแยกกันนะคะ ส่วนแรกคือค่าชดเชย อันนี้ตามกฎหมายแรงงานปกติเลย คำนวณตามอายุงาน ซึ่งต่อให้เลิกจ้างเป็นธรรม แต่ถ้าไม่เข้าข้อยกเว้นตามกฎหมายนายจ้างก็อาจจะต้องจ่ายส่วนนี้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าศาลตัดสินว่าเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมเนี่ยนะคะนายจ้างอาจจะต้องจ่ายค่าเสียหายเพิ่มเติมอีกก้อนหนึ่งเลยค่ะ
ค่าเสียหาย
ใช่ค่ะ เป็นค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ซึ่งศาลจะพิจารณาจากหลายอย่างเลย อายุงาน ระยะเวลาทำงาน ความเดือดร้อนของลูกจ้าง โอกาสหางานใหม่ของเขา ซึ่งเอ่อจำนวนเงินตรงนี้อาจจะสูงกว่าค่าชดเชยปกติได้มากเลยนะคะ
โห เข้าใจแล้วครับ คือมีความเสี่ยงเรื่องค่าใช้จ่ายสองเด้งเลย ทั้งค่าชดเชย ทั้งค่าเสียหาย แล้วแล้วนายจ้างควรจะทำยังไงดีครับ เพื่อป้องกันปัญหานี้ แบบจริง ๆ จัง ๆ เลย
หัวใจสำคัญเลยนะคะ คือการสร้างระบบบริหารจัดการที่เป็นระบบเป็นมืออาชีพค่ะหนึ่งคือต้องมีระเบียบข้อบังคับการทำงานที่ชัดเจนมากๆ สื่อสารให้พนักงานทุกคนรู้เรื่องเข้าใจตรงกัน แล้วก็อย่างที่บอกควรมีฉบับแปลภาษาให้เขาด้วยค่ะ
ครับ
สอง คือ เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น ต้องทำตามขั้นตอนเป๊ะๆเลยค่ะ มีการตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษร เก็บเอกสารหลักฐานต่างๆ ให้ครบ อาจจะมีพยานรับทราบด้วยก็ยิ่งดีค่ะ คือลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติบอกว่าเลิกจ้างเพราะทำงานไม่ดี แต่หลักฐานที่มีคือแค่คำบ่นปากเปล่าของหัวหน้างาน ไม่มีบันทึกเตือนเลยว่า ไม่ดีตรงไหนต้องแก้ยังไง ให้เวลาเท่าไหร่ แบบเนี้ยถ้าไปถึงศาลเอ่อโอกาสที่นายจ้างจะแพ้คดีก็สูงมากค่ะ เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือทุกอย่างต้องโปร่งใส ชัดเจน ตรวจสอบย้อนหลังได้ มีเอกสารยืนยันตลอด
ถูกต้องค่ะ จริง ๆ แล้วเรื่องนี้มันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้นนะคะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องว่าแรงงานต่างด้าวเขารู้สิทธิ์หรือเปล่า แต่เป็นเรื่องที่นายจ้างเองอะค่ะ ต้องเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามหน้าที่ของตัวเองให้ครบถ้วนตามกฎหมาย การลงทุนทำระบบ เอช อาร์ ดี ดี การทำตามกฎระเบียบเนี่ย มันไม่ใช่แค่ป้องกันการโดนฟ้องนะคะ แต่มันคือการสร้างพื้นฐานองค์กรที่ดี สร้างสภาพแวดล้อมที่มันเป็นธรรม มั่นคง ซึ่งจริงๆ แล้วมันส่งผลดีต่อธุรกิจในระยะยาวมากๆ ค่ะ
ครับ งั้นสรุปสั้นๆ จากที่เราเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ การเลิกจ้างแรงงานต่างด้าวที่เขาเข้ามาทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย ต้องทำตามกรอบกฎหมายแรงงานไทยทุกอย่าง เป๊ะๆ เหมือนกับที่เราปฏิบัติต่อแรงงานไทยเลย ต้องมีเหตุผลสมควร มีกระบวนการเป็นธรรม และสำคัญสุดๆ คือ เอกสารหลักฐานต้องชัดเจน การที่นายจ้างเข้าใจและทำตามหน้าที่ของตัวเองนี่แหละครับ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดเลย
ใช่เลยค่ะ ขอฝากทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันดูนะคะ ลองมองข้ามเรื่องการกลัวโดนฟ้องไปก่อน และลองพิจารณาดูว่า การลงทุนสร้างระบบบริหารจัดการคนที่ดีๆ เนี่ย มีมาตรฐานเดียวกันสำหรับพนักงานทุกคนเลย ไม่ว่าเขาจะสัญชาติอะไร มันจะช่วยยกระดับองค์กรเราได้ยังไงบ้าง มันจะสร้างความรู้สึกมั่นคง เพิ่มขวัญกำลังใจให้พนักงาน แล้วมันจะส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานโดยรวมให้ดีขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน บางทีนี่อาจจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก ๆ อย่างที่เราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้นะ